อาจารย์ดรอุษณี จิตติมณีรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารงานกิจการนักศึกษา และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและความเป็นไทย คณะวิทยาการจัดการครั้งที่หนึ่ง ณ ห้องช่อยุงทองชั้นสองอาคารคณะวิทยาการจัดการ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับ การพิจารณาร่างคำสั่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการงานกิจการนักศึกษาและทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและความเป็นไทย ของคณะวิทยาการจัดการ การพิจารณาคัดเลือกนักศึกษาแลกเปลี่ยนในโครงการ ซี ที เวท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การพิจารณาการจัดกิจกรรมในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ การพิจารณาการจัดโครงการส่งเสริมการนำศาสตร์พระราชาไปใช้ในการดำรงชีวิต ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัลภาฟาร์มสเตย์ จังหวัดลพบุรี